ที่เราต้องพูดอย่างนี้ก็เพราะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันไม่มีสัญญาณบวกใดๆเลย จากการตัดสินใจ แก้ปัญหาของพลเอกประยุทธ์ วันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่ม เทสตรวจสอบแล้วนะครับ 17,600 กว่าราย นี่ยังไม่รวมผล antigen test ที่บอกว่าเป็นบวกนะครับ อีกหลายหมื่นรายเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ test ซ้ำ ซึ่งหมอก็พูดแล้วน่ากลัวมากเลยหมอบอกว่ามีคนติดเชื้อในกรุงเทพมหานคร 5-6 แสนคน กำลังรอการ test ซ้ำเพื่อความแน่นอนแต่มีบวกอยู่แล้ว 5-6 แสนรายโอ้ ดูแล้ว สถานการณ์หนักมากครับ และวันนี้ก็มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวนะครับ165 ราย165 ชีวิตที่สูญเสียไปเมื่อวานนี้ มันคงหนีไม่พ้นครับที่ประชาชนต้องด่าว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นรัฐบาลฆาตกร นี่คนเสียชีวิตจะถึง 5,000 คนแล้วจะไม่ให้บอกว่าเป็นรัฐบาลฆาตกรแล้วจะให้บอกว่าเป็นรัฐบาลอะไร เพราะมีแต่คนตายมีแต่คนตายมีแต่คนตายมีแต่คนป่วยมีแต่คนติดเชื้อ มันก็ต้องสมกับฉายาที่พี่น้องประชาชนตั้งให้นะครับว่ารัฐบาลฆาตกร เอาละครับ นี่คือภาพรวมของสถานการณ์โควิดส่วนสถานการณ์การเยียวยานะครับนี่จะเข้า1 เดือนแล้ว หลังจากที่มีการประชุมแล้วเสนอว่าจะเยียวยา 5,000 นี่จะเข้า1 เดือนแล้ว 5,000 นั้นมันแค่ลมปาก ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ นี่จะเข้า1 เดือนแล้วที่สัญญาที่จะเยียวยา ธุรกิจร้านอาหารทั้งรถเข็นทั้งร้านย่อยร้านกลางร้านใหญ่ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับนี่ครบ1 เดือนแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะครบ1 เดือนแล้ว การเยียวยาของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็คือลมปาก พูดไป แต่ทำไม่ได้ ดูแลโควิด ป้องกันการระบาดก็ดูแลไม่ได้ เยียวยาให้คน มีชีวิตอยู่ต่อไป ก็ทำไม่ได้ จัดหาวัคซีน ก็ล้มเหลว แค่ตัดสินใจที่จะจัดการปัญหาในการเคลียร์คนที่ไปอัดแน่นอยู่บริเวณสถานีรถไฟกลางบางซื่อซึ่งคนไปอยู่หนาแน่นมากนะครับเบียดเสียดกัน คนจะติดเชื้อโควิดก็ตรงนี้ล่ะ ยังแก้ปัญหาแค่สถานที่ฉีดวัคซีนยังไม่ได้เลยแล้วมันจะมีภูมิปัญญาที่ไหนไปแก้ไขปัญหาอย่างอื่นพูดกันง่ายๆครับแค่จัดการปัญหาเรื่องสถานที่ฉีดวัคซีนยังไม่มีภูมิปัญญาจะจัดการ ทุกวันคนต้องไปแออัดอยู่ณบริเวณนั้นเป็นพันเป็นหมื่นคน ท่านคิดดู แค่นี้ยังจัดการไม่ได้ดังนั้นเราจึงไม่เห็น สัญญาณด้านบวกใดๆเลย และเมื่อวานนี้ครับก็ต้องหยิบข่าวที่คุณวาสนานาน่วมเนี่ยนำมาโพสต์ มีนัยยะสำคัญนะครับ เมื่อวานนี้ นายกประยุทธ์กับรองนายกรัฐมนตรี6คนนั่งคุยกัน1ชั่วโมง หลังจากเสร็จจากการคุยกันก็มีการแจ้งว่าที่คณะรัฐมนตรีจะขอเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อจะเข้าไปถวายพระพรเนื่องในวันพระราชสมภพของท่าน วันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นเนี่ยทางสำนักราชวังไม่สะดวกเนื่องจากสถานการณ์โควิดกำลังระบาดรุนแรงซึ่งก็มีเหตุผลครับ ก็เลยไม่ได้เข้าเฝ้า ถวายพระพร คณะรัฐมนตรีทั้งคณะก็ไม่ได้เข้าเฝ้า แต่ คุณวาสนานาน่วมก็ห้อยติ่งท้ายไว้ว่าพลเอกประยุทธ์ต้องทำ antigen test ก็คือแยงสำลีเข้าในจมูกเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด เพราะพลเอกประยุทธ์จะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นการส่วนพระองค์ อันนี้ข่าวจากคุณวาสนานาน่วมนะครับก็ต้องให้เครดิตกับคุณวาสนาที่รายงานลงใน Facebook ของตนเอง แต่ท่านที่เคารพทั้งหลายครับเรื่องนั้น ผมไม่พูดแต่ผมพูดเรื่องที่หนึ่งในคนที่ร่วมคุยกับพลเอกประยุทธ์น่ะ เขามาพูดต่อ เพราะเขาเห็นอาการพลเอกประยุทธ์แล้วเขาไม่สบายใจ เพราะอาการของพลเอกประยุทธ์เต็มไปด้วยความวิตกกังวล เหมือนคนเนี่ย ถ่ายไม่สุดเนี่ย อึดอัด มือของพลเอกประยุทธ์อยู่เงี้ยครับ วางไว้แล้วก็หมุนมือตลอด เหมือนคนมีความวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา ว่าตัดสินใจจะทำอย่างไรดีตัดสินใจจะทำอะไรดี ถามว่าพลเอกประยุทธ์ตั้งใจจะเป็นอย่างนั้นไหมครับไม่ได้ตั้งใจที่จะแสดงให้ใครเห็นหรอกครับเพียงแต่มันเป็นธรรมชาติ ของพลเอกประยุทธ์ เวลาแกเครียดเวลาแกวิตกกังวลเวลาแกจะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหรือวิตกกังวลในสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย มันเป็นอาการของคน บางคนก็เกาหัวบางคนก็ลูบหน้าบางคนก็ขยี้ตาแต่พลเอกประยุทธ์อย่างนี้ครับนั่งไปแกจะอยู่อย่างนี้ มือ จับไปลูบมือตัวเองไปอย่างนี้ครับลูบไป คือคน อยู่ในอาการภาวะพะวงว่าจะทำอย่างไรดีกับอนาคตของตนเอง ท่านเห็นไหมครับ นี่ขนาดผู้นำประเทศนะครับ ยังอยู่ในอาการวิตกกังวลโดยตลอดเลย และประชาชนอย่างเราเราท่านนะ จะอยู่ในอาการอะไร ก็บอกได้เลยครับไร้ความหวังไม่มีความหวัง แต่สิ่งหนึ่งที่มันปรากฏชัด ก็คือว่า สิ่งที่พลเอกประยุทธ์คาดหวัง มันไม่เกิดขึ้นสักอย่าง แล้วเขากังวลเรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแต่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ คาดหวังว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้น พลเอกประยุทธ์คาดหวังว่าในวันสำคัญของประเทศก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยน่าจะมีภาพ ที่พอที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ย ได้ใช้ หรือลูกสมุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ใช้ เพื่อการโฆษณาชวนเชื่อ โปรปกันด้า ให้ ตัวเองเนี่ยมีความชอบธรรม ในการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปในสถานการณ์ที่หมดสภาพแล้วของพลเอกประยุทธ์ แต่ก็ไม่มีภาพใดๆออกมา ไม่มีภาพใดๆออกมาครับ นี่คืออาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้พลเอกประยุทธ์วิตกกังวลไง คือไม่มีออปชั่นพิเศษเลยเมื่อวานนี้ ไม่มีอะไรที่จะไปพูดต่อเลย ประการที่สองที่ทำให้พลเอกประยุทธ์วิตกกังวล คือพลเอกประยุทธ์จะต้องตัดสินใจครับ หนึ่งคือปล่อยมือ คือตัวเองทำไม่ไหวแล้ว อุ้มสถานการณ์ไม่ไหวแล้วปล่อยมือสองเค้นหนักลงไปอีก